ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับของที่ซื้อนะครับเตรียมซื้อนะครับไว้คอยประกอบ Nova Dash นะครับก็มีค่อนข้างที่เยอะนะครับก็งบประมาณก็อยู่ประมาณสักเกือบ สองหมื่น นะครับทั้งหมดที่ผมซื้อเก็บไว้นะครับเพื่อประกอบ Dash น่าจะเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะครับเดือนเมษายนน่าจะเห็นอ่า Nova Dash คันนี้นะครับก็ซื้อของเก็บไว้เรื่อยๆนะครับก็เกือบ สองหมื่น เลยทีเดียวนะครับก็จะปั้นให้มันเป็นเหมือนทรงอ่ารถรอบแล้วกันนะครับทีนี้ผมก็เลยจะมารีวิวนะครับของที่ผมซื้อมานะครับอ่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยครับก็จะเป็น อ่าตัวแผงคอนะครับที่ซื้อมานะครับแผงคอเมื่อซื้อมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ส่งไปให้กับร้านทางอ่า ที่อยู่ภูเก็ตเป็นคนทำให้นะครับเพราะว่าตัวแผงคอ Zoomer X ตัวนี้ครับผมจะเอามาจับกับตัว Upside Down ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับข้อดีของ Zoomer X นะครับแผงคอนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเว้าลงอย่างนี้ครับมันจะไม่เสมอกันแบบนี้ครับทำให้เราไม่ต้องต่อโช้คนะครับก็ไปทำจุดยึดของโครงเหล็กที่ได้ยึดหน้ากากนะครับ แบบนี้เลยนะครับแผงคอผมซื้อมาตอนนั้นอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็นะครับทำการแต่งอย่างนี้ครับให้กับทางร้านทำให้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับก็รวมแล้วก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ที่ร้านตูนอินโนเซนต์นะนะครับ ส่งไปให้ทางภูเก็ตนะครับเพราะว่าร้านเขาจะนะครับเก่งทางด้านดัดแปลงนะครับผมเลยส่งไปให้กับทางร้านตูนอินโนเซนต์นะครับ โช้คนะครับเป็นโช้คของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ เราก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่ออะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องซื้อนะครับตัวแฮนด์มาใส่อันนี้จะอยู่ขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบเอ็ด มิลนะครับก็สามารถที่จะใส่ของพวกบิ๊กไบค์ได้ครับบิ๊กไบค์เช่นก็ไม่ว่าจะเป็น ซี บี อาร์ สี่ร้อย นะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับโช้ค Upside Down ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้มาดูในระบบเบรกบ้างครับเบรกนะครับจะเบิกใหม่นะ เบรกตัวนี้เบิกใหม่นะครับเป็นของน่าจะเป็นของ ซี บี อาร์ นะครับหรือว่าของอ่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นของ Forza หรือเปล่านะครับก็เบิกใหม่นะครับก็จะเป็นสี่ pot ของ Nissin ของแท้นะครับ ก็อยู่ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท นะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนขาคาลิปเปอร์เองครับก็สั่งตัดใหม่นะครับสั่งตัดใหม่นะครับขนาดจานผมใช้อยู่ที่สามร้อยซึ่งล้อหน้าจะเป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ผมก็เลยตัดตัดใหม่นะครับ ก็ขาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนี่ตัวเบรกนะ มือคลัตช์เนี่ยนะครับมือคลัตช์จะเป็นของ เอส พัน ครับผมยกของ เอส พัน มาทั้งหมดนะครับ เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับตัวปั๊มแล้วก็ ของ มือคลัตช์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับ นี่ครับ ปั๊มบนนะครับ เป็นของ Nissin นะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นผ้าตรงนี้ไว้ด้วยครับ ชุดชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับสายด้วยนะครับเป็นของ Nissin ของแท้นะครับ ชุดนี้ผมซื้อมา ห้าพัน นะครับ ทั้งมือคลัตช์แล้วก็ปั๊ม นะครับ ห้าพัน บาท ชุดเบรก ใหม่เหมือนกันนี่ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้ซื้อมาชุดหนึ่งก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่เป็นของนิชชินของแท้เหมือนกันครับมาพร้อมขา ใหม่ๆเลย ชินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มกระทุ้งนะครับก็เบิกใหม่นะครับเบิกใหม่ปั๊มกระทุ้งใช้ของแท้นะครับใช้ของแท้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวกระปุกใหม่นะครับกระปุกตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นปั๊มกระทุ้งนะครับเบิกใหม่ จะมีอะไรอีกนะครับ ผ้าเบรกนะครับอันนี้เป็นผ้าเบรกของตัวที่เบรก ของปั๊มบนอ่าของปั๊มล่างนะครับตัวข้างหน้าเนาะ ส่วนอื่นๆนะครับเกียร์โยงนะครับเกียร์โยงผมไม่แน่ใจว่าเป็นของรุ่นอะไรนะครับ เนี่ยซื้อมา เกียร์โยงนะครับก็เดี๋ยวลองใส่ดูครับว่าโอเคหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะนะครับก็หาตัวที่ดีๆอยู่อันนี้ก็คือซื้อมาตอนนั้นก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมันก็ ผมว่างานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวคงอาจจะต้องได้เปลี่ยนนะครับสำหรับเกียร์โยงชุดเกียร์โยง ไปดูต่อครับ นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นการสะบัดการสะบัดตัวนี้ครับไม่ได้ซื้อโอเลี้ยงมาก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่าครับปรับระดับได้เจ็ดระดับนะครับเห็นเขารีวิวว่าปรับแค่สองระดับก็โอเคแล้วนะครับใช้งานได้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าซื้อโอเลี้ยงมากลัวอันตรายนะครับเลยซื้อตัวนี้มานะครับ สำหรับกันสะบัด เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบตนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแบต ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับก็ใส่ใหม่ แล้วก็จะเป็นโช้คครับโช้ค วาย เอส เอส ตัวนี้ซื้อมาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะเป็น วาย เอส เอส เป็นสปริงแดงนะครับส่วนตัวก็จะเป็นสีดำจริงๆอยากได้ตัวที่เป็นกระปุกแก๊สมากกว่านะครับพอดีซื้อตัวนี้มาก่อนแล้วก็เลยใส่ตัวนี้ก็ได้ ส่วนแข้งเองนะแข้งก็อันนี้ผมห่อไว้นะครับทำสีใหม่นะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัดนะหยอดสีด้วยนะครับเป็น Honda นะครับตัวแข้งนะครับทำสีใหม่ ทู เค นะครับค่าทำสีอยู่ประมาณนะครับทำสีแล้วก็ตัวแข้งด้วยเก้าร้อยบาท ตัวนี้ แล้วก็ ฝักฝั่งนะครับไฟเลี้ยวนะครับทั้งหน้าและหลัง เป็นสีขาว เนาะ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นงานของเนี่ยครับ ถือว่าโอเคนะ ใส่นะครับอยากแตกต่าง ไปขาว เนาะ ก็จะเป็นยังไม่หมดนะ หมดไปเยอะนะครับเกือบ สองหมื่น กว่าครับ สามหมื่น นะครับ สายเบรกนะครับ สายถัก เนาะ ตัวนี้ ใช้สามสิบหกกับสี่สิบสองนะครับหน้าหลัง อืมเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสั่งมา ก็จะมี บูทล้อหลังนะครับถือว่างานดีมากเลยครับบูทล้อหลังตัวนี้ บูทล้อหลัง นะครับอันนี้ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ จากค่าย ทู เอ็ม Racing นะงานดีมาก สวย มีอะไรอีกอ่า ก็จะเป็นนะครับประกับคันเร่งนะครับ เป็นสีชานะครับก็จะเป็นของ Yamaha ที แซด เอ็ม นะครับ Yamaha ที แซด เอ็ม นะครับสายก็จะเป็นของระฆังทอง นี่ตัวนี้ นะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าซื้อมาเท่าไหร่เนาะ ไปต่อกันครับ อย่างนี้เยอะครับหมดไปเกือบ สองหมื่น โซ่สเตอร์นะครับผม ผมเน้นเป็นสีทองเนาะผมว่าสีทองนะครับสเตอร์สเตอร์ตัวนี้จะอยู่ที่สามสิบสี่ฟันนะครับสเตอร์หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายแฮนด์ ใส่สเตอร์หน้าครับสเตอร์หน้าสีทองอยู่ ที่กี่ฟันเลยสิบสี่ฟันนะครับ แล้วก็โซ่ครับ โซ่ของ โอซากิเนาะ โซ่ก็เป็นโซ่ทองนะครับใส่เพื่อความสมมานะครับส่วนการใช้งานอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโอเคหรือเปล่าครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นของ ดี ดี หรือ อาร์ เค เนาะในอนาคตแต่ว่าใส่ตัวนี้ไปก่อนครับส่วนใหญ่รถผมก็ น่าจะจอดครับเน้นจอดไม่ค่อยมีเวลาขี่ครับใส่โชว์ไป เท่านั้นเนาะ เหมือนคันนี้คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ จอดอย่างเดียว อ่ะมาดูต่อครับมีอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นฝาแข้งนะครับ ฝาแข้ง นะครับของทางด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็เบิกใหม่เลย นะครับฝาแข้งทางด้านซ้าย เบิกใหม่นะครับ ด้านซ้ายขวาก็คือเบิกใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จะมี คันสตาร์ทนะครับชุบโครเมียม ส่วนราคานี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับชุบโครเมียมเงาๆอย่างนี้เลย คันสตาร์ทชุบโครเมียม ต่อยังเหลือนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็หาค่อนข้างยากนะ อ่าเป็นจุดยึดอกไก่นะครับ สองอันนะครับ หายากมากครับ ดูจากสติกเกอร์ครับดำเลย นี่ครับ ที่ยึดอกไก่นะ นี่ครับตัวนี้นะครับ เบิกใหม่มาเหมือนกัน นี่นะครับ ยึดอกไก่ หายาก แล้วก็มาดูของจุกจิกบ้างนะครับ ของจุกจิกเยอะแยะ นะครับที่เบิกมานะครับ ที่เบิกทั้งของแท้ก็เบิกได้นะครับ บางบางส่วนที่ผมเบิกแท้นะครับ ก็จะมีฝาถังน้ำมัน นี่ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นยางตรงไฟเลี้ยวนะครับ ก็เบิกของแท้มาเลย นี่นะครับของแท้มาเลยเนาะ part ไหนที่ผมสามารถเบิกของแท้ได้ก็ อันนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ สีทองผมจะไล่ทองทั้งหมดนะครับ ผมเฉพาะชุดน็อตเลดนี่ก็หลายบาทนะครับ ผมผมเบิกผมซื้อมาเนี่ยเนี่ยนะครับ เยอะเยอะนะครับ จะเน้นเป็นสีทองนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นน็อตแข้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตของชุดสีนะครับสองชุดนี้นะครับ เฉพาะน็อตก็หลายบาทพอสมควร นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแท้ทั้งหมดแล้วก็ กรองน้ำมันนะครับ เบนซิน ดูต่อหมดยัง อ่า อ่าเหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่สุดท้าย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ เป็นแบบโค้งผมสั่งมานะครับ แบบโค้ง นี่หม้อน้ำ นี่ เป็นโค้งๆนะครับจะดูอีก โค้งนะ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยครับ อยากได้หม้อน้ำโค้งอยู่แล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ส่วนสวิงอาร์มครับ ผมใช้เป็นของหนุ่ยโปรเจกต์นะครับ หนุ่ย Racing Project เนาะ ก็ค่อนข้างที่หาซื้อยากมากเลย ก็จะเป็นสวิงอาร์มเนียมนะครับ หนุ่ยโปรเจกต์ นี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่ประมาณอ่าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่ายี่ห้อแบรนด์อื่นๆแล้วกันนะครับ ของหนุ่ย โปรเจกต์นั่นเองครับ ของสวิงอาร์มที่ผมเลือกใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็สวิงอาร์มอยู่ประมาณพันกว่าบาท ทีนี้ไปดูด้านตัวล้อบ้างนะครับ ล้อเองนะครับ ด้านหน้าผมเลือกใช้เป็น ล้อของ เอ็น เอส อาร์ แล้วก็ยิง Powder Coat นะครับ เป็นสีขาว นะครับ ยางเลือกใช้นะครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ เป็น ไอ อาร์ ซี Super Sport เอส เก้าเก้า นะครับ ขนาดนะครับ ขนาดอยู่ที่นะครับ เก้าสิบทับแปดสิบ เห็นเขารีวิวมานะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย นะครับ อันนี้ก็ ยิง Powder Coat ไปครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็นล้อแท้นะครับ นี่เป็นของ เอ็น เอส อาร์ นะครับล้อหน้า ส่วนล้อหลังมาดูล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นของ Honda แอล เอส นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า นะ สองจุดหนึ่งห้า นะครับเป็นล้อของ แอล เอส นะครับ ส่วนยางจะใช้เป็นของ Pirelli นะครับ เป็นของ Pirelli เป็นยางสลิกนะครับยางสลิก แบบนี้ เป็นเป็นยางมือสองนะครับผมซื้อมาอยู่ เส้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใส่ยางในนะครับก็ใส่ จุ๊บนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ เน้นจอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่ค่อยได้ขี่อยู่แล้วนะครับ สำหรับส่วนยางนะครับ หน้าหลัง ก็ล้อหมดนะครับที่ซื้อของนะครับเพื่อจะนำมาแต่ง เจ้าตัว Honda Dash นะครับเป็น Dash New นะครับของผมนะครับถ้าชุดหน้าเองครับไม่ว่าจะเป็นโช้คเองนะครับตัวแผงคอโช้คกับแผงคอตัวนี้ก็ตีไป ห้าพัน แล้วนะครับตีไป ห้าพัน แล้วนะครับแล้วก็ชุดเบรกนะครับของนิชินนะครับที่เบิกใหม่ทั้งหมดอีกนะครับก็รวมๆแล้วครับก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าหมื่นหมื่นห้านะครับเป็นประมาณหมื่นห้านะครับแล้วก็ชุดล้อนะครับหน้าหลังนะครับหน้าก็จะเป็นของ เอส เอส อาร์ หลังก็จะเป็น แอล เอส นะครับบวกด้วยยางนะครับชุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะครับประมาณ หกพัน นะครับชุดนี้ หกพัน นะครับแล้วก็ของจุกจิกอีกทั้งหมดนะครับที่เบิกใหม่ทั้งเบิกใหม่แล้วก็อาจจะมีของเทียมบางส่วนครับที่หาไม่ได้อีกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน ก็รวมๆแล้วครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับยังไม่รวมชุดสีครับชุดสีอ่าจะเป็นชุดสีแท้นะครับก็เพิ่งได้ครบทุกชิ้นน่าจะส่งมาในอาทิตย์นี้นะครับชุดสียังไม่รวมทำสีนะครับอีกนะครับรวมๆแล้วของแต่งทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ รวมชุด
ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงหายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอีกหนึ่งเดือนนะครับ จะคืบหน้าไปขนาดไหนครับ ขอบคุณครับ